สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องสยามนี้มีเรื่องเล่า ช่องที่เล่าทุกเรื่องเกี่ยวกับสยามประเทศ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของประเทศสยาม ช่องนี้รวบรวมทุกเรื่องเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอน วังจักรพงษ์อายุ 100 ปีของฮิวโก้จุลจักร มรดกตกทอดจากรัชกาลที่ 5 เรียกได้ว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดี และบางคนคงยังไม่เคยเห็นสำหรับวังจักรพงษ์วังที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นประวัติศาสตร์ไทยกันเลยทีเดียว โดยปัจจุบันวังจักรพงษ์ตกเป็นของหม่อมราชวงศ์นริศราจักรพงษ์พระธิดาทายาทเพียงองค์เดียวของราชสกุลจักรพงษ์ที่รู้จักกันในนามคุณแม่ของฮิวโก้ จุลจักรจักรพงษ์ซึ่งวังจักรพงษ์สร้างโดยสถาปนิกชาวอังกฤษ ชื่อ Professor Edward Healy ซึ่งเป็นผู้ออกแบบสถานทูตอังกฤษ ออกแบบตามแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก สไตล์อิตาเลียนวิลล่า วังจักรพงษ์ตั้งอยู่บนพื้นที่ราว2 ไร่ ด้านหน้ามี2 ชั้น ปีกซ้าย ตอนในก่อสูงขึ้นเป็น3 ชั้น และมีหอสูง หลังคาทรงโดม อีกชั้นหนึ่งมีมุข ตอนกลาง อาคารมุขเดียวบริเวณผนังมุข ก่อเป็นเสานูนประดับลวดลายปูนปั้น บริเวณหัวเสาชั้นสองและใกล้ฐานชั้นล่าง ส่วนที่เป็นหอสูง เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงษ์ด้านล่างตรงหน้าห้องนั่งเล่นจะทำเป็นกระจกทรงโค้ง เพื่อให้สามารถมองเห็นบรรยากาศริมน้ำได้